มันเป็นยังไงอะไรต่างๆ สวนปลูกผิดวิธีนะ
ครับ
ปลูกแบบนี้ไม่ได้นะ ปุ๋ยเคมีไม่ต้องเยอะนะ
ครับ
นะครับ ปลูกลักษณะยังไงนะครับ ปลูกง่ายไหมนะครับ ดินเป็นยังไง พี เอช เท่าไหร่ครับ อย่างดินนะครับ ปลูกได้หมดเลย ดินเสื่อมสภาพ ดินร่วนปนทราย ดิน ดินออกดินเหนียวนะครับ ดินทุ่งนานะครับ ปลูกได้นะครับ
ครับ
เราปลูกในสภาพดินที่เสื่อมสภาพได้เลย ผมขออย่างเดียวมีน้ำรดนะครับ จากนั้นเรื่องของปุ๋ยหรือการบำรุงนั้น เราสามารถให้บนผิวดินได้ รากของเขาหากินไม่เกิน สามสิบ เซน แต่น้ำต้องให้ เพราะว่าในเมื่อเขาไม่มีรากลงในระบบลึกในการหาน้ำ
ครับ ครับ
ท่านต้องจัดน้ำให้เขา น้ำท่วมไม่กลัว
ครับ
กลัวไม่มีน้ำรดนะครับสำหรับพืชตัวนี้
อืม
ถ้าได้น้ำได้ปุ๋ยนะครับบนผิวดินเขาจะลอยฟูรากขึ้นมาหากิน โตเร็วครับ ปลูกที่สวนผม สองปีตอนนี้ออกจันทร์นะครับ ปลูกยังไง ปลูกโดยการที่ตัดหน่อออกไว้ ไม่ต้องเอาหน่อเลี้ยงไว้เยอะนะครับ สี่หน่ออย่างนี้ต้นของเขา สองปีติดจันทร์ สองปีครึ่งเริ่มมีผลที่สมบูรณ์แบบนะครับ เพราะฉะนั้น ปลูกนะครับสมบูรณ์ได้เลยนะครับ สวนของเรานี่ถ้าปลูกตัดยอดปีเดียวตัดยอดได้เลย ไดมิเตอร์สิบเซนนะครับ ตัดเอายอดได้ครับ
อืมโอเค
ครับ
อาจารย์ครับ สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะนำภูพานเฮไปปลูกนะครับ
ครับ
สามารถหาซื้อได้ที่ไหนบ้างครับอาจารย์ครับ
ครับผม ตอนนี้นะครับศูนย์จำหน่ายหน้าร้านนะครับ ที่มีจำหน่ายอยู่ในหน้าร้านเลยนะครับ ก็มีสองที่นะครับ นั่นก็คือที่นี่นะครับ สวนภูพานเฮ อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร บ้านหนองประดุกนะครับ บ้านหนองประดุกแห่งนี้ เลขที่หนึ่งก็คือสวนพัชรพนานะครับ สวนพัชรพนาอยู่ที่เสรภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ใกล้ๆกับราชภัฏร้อยเอ็ดนะครับก็สามารถไป
ครับ
ซื้อที่นั่น ซึ่งเป็นศูนย์จำหน่ายหน้าร้านที่ได้ต้นพันธุ์คุณภาพจากสวนภูพานเฮของเราไปจำหน่ายที่นั่นนะครับ
ราคาครับเท่ากันไหมครับ
ราคาเท่ากันเลยครับ ไม่ว่าจะจากสวนภูพานเฮหรือว่าจากสวนพัชรพนาที่ร้อยเอ็ดนะครับ
เอาไปเลยครับ ครับ
โอเค
โอเคขอบคุณครับ
ครับ